ลองคุณเตรียมอธิบายให้เสร็จก่อนนะไปแบบฝึกหัดที่4การสร้างและต่อเติมเพิ่ม มาดูข้อที่1นะครับ ข้อที่1 Krutim ต่อเติมเส้นขนานออกมาเราจะเห็นเส้นขนานใช่ไหมครับดูต่อเติมออกมาปุ๊บ ขนานกัน2เส้นเดี๋ยวขึ้นไว้นะครับ ขนานกัน2เส้น ดังนั้น1เราเห็นได้ว่าลากเส้นขนานไปอันนี้คือ x เพราะอะไรมุมแย้งเท่ากัน โอเคไหมครับ มุมแย้งเท่ากันต่อไปตรงนี้มุมประชิดใช่ไหมครับอันนี้มุมประชิด มุมประชิดตรงนี้คือทั้งหมดนี้คืออะไรคือ180แต่ใช้ไปแล้ว35ก็เลยเหลือ45ใช่ไหม ใช้ไปแล้ว115ก็เลยเหลือ45ดังนั้นทฤษฎีสามเหลี่ยม มุมภายนอก เนาะ ต่อมุมภายนอกออกไปด้านใดด้านหนึ่งมุมจะได้เท่ากับมุมภายนอกจะได้เท่ากับอะไรมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามรวมกันก็คือ25บวกกับ45อันนี้จำทฤษฎีได้ใช่ไหม
เอ๊ะอันนี้ก็ต้องเป็น x เท่ากับ25บวก
จากทฤษฎีนี้ใช่ไหม
ครับ อันนี้ x เท่ากับ45 เท่ากับ
อย่างนี้ A
x เท่ากับ 20
B C นะ C เท่ากับอะไร A บวก B งั้น x เท่ากับอะไร70ใช่ไหมครับ a เท่ากับ70โอเค ข้อที่2เอา2ข้อพอเดี๋ยวเรากลับไปทบทวน ต่อเติมออกมานะครับต่อเติมออกมาปุ๊บ
ขอเวลาต่อเติม
ต่อเติมออกมาปุ๊บเห็นไหมต่อเติม
ต่อเติมเอาของ ไป มันไม่ยอมตรงเมื่อกี้
ดังนั้น ตรงนี้เป็น40เพราะเป็นอะไรเป็นมุมแย้ง ใช่ไหมครับตรงนี้เป็น40เพราะว่าเป็นมุมแย้ง จากนั้น ตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้เป็น140ใช่ไหม ใช่ป่ะ
ครับ
ดังนั้นเราจะได้อะไร100จากทฤษฎี170เท่ากับอะไรเท่ากับ x บวก140โอเคไหมครับ เพราะว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมองออกนะลูกเนาะ
ครับ
70เท่ากับ140บวก x มุมตรงมุมภายนอกที่ต่อออกมาเท่ากับอะไรมุมภายในที่ อยู่ตรงข้ามรวมกันก็คือ x บวก40
อันนี้ก็ต้อง x เท่ากับ170ลบ140
เท่ากับอะไรเท่ากับ30โอเคนะ ต่อไปต่อเติม ครับตอนนี้ต่อเติมเส้นขนานเห็นเส้นขนานไหมเส้นขนานมันจะเป็นยังไงครับก็จะเป็นลูกศรใช่ไหมครับ
ตู
นี่คือเส้นขนานคุณต่อเบี้ยวเห็นไหม ต่อให้มันตรงๆ ก่อนอื่น ทฤษฎีนี้แน่นอนเลยตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือ รวมกันเท่ากับ180ใช่ไหม ใช่ไหมแสดงว่าตรงนี้ต้องคือ105ใช่ไหมครับ
นั่นก็คือรอ105องศา
มุมตรงข้ามเราจะหาค่า x ได้ยังไง เดี๋ยวมาตรงนี้ก็คือ105เหมือนกัน มุมตรงข้าม ใช่ไหม ดังนั้นตามทฤษฎีสามเหลี่ยม x เท่ากับอะไรเท่ากับ105บวกกับ15ใช่ไหมครับ
X เท่ากับ
ทฤษฎีสามเหลี่ยม x เท่ากับอะไร
105
105บวกด้วย15จากทฤษฎีของเราได้อยู่เนาะ
ครับ x เท่ากับ
งั้น 120
120
โอเคนะครับจำทฤษฎีได้ ต่อไปข้อที่4ครับ ต่อเติมมา ตรงนี้เป็นเส้นตัดเส้นตัดมองตรงนี้เป็นเส้นตัด ต่อเติมมาเราจะเห็นได้ว่า มุมแย้งเท่ากันเท่ากันเท่ากันตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือ62เราเห็นได้ว่าจากรูปสามเหลี่ยมรูปนี้เนาะ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้ เราจะได้ว่า130เท่ากับ x บวก62จำได้ไหมเข้าใจไหม ใช่ไหมลูกทฤษฎีสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ เราเห็นได้ว่า130เนี่ยเท่ากับอะไรเท่ากับ x บวก62ก็คือต่อด้านใดด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมออกไป
อันนี้ x เท่ากับ
มุมตรงข้ามรวมกันเท่ากับ
130ลบ62
ดังนั้น x ตอบอะไร ก็ว่ากันไป
ครับ
โอเคต่อไป ข้อที่5ต่อไป ให้มันขนานกัน ต่อไป ดังนั้น สัญลักษณ์นี้คือ90องศาอยู่แล้วเนาะ นี่คือ90องศาลงไว้180อันนี้คือ90 แสดงว่าตรงนี้มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมคือเท่ากับเท่าไหร่ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ก็ต้องเป็น45ด้วยถึงได้180ใช่ไหม เพราะว่าทั้งหมดนี้รวมกันเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตรงนี้รวมกันได้เท่ากับ180โอเคไหมครับ ตรงนี้ก็รวมกันได้เท่ากับ180ต่อไปมุมตรงคือกี่องศาครับ มุมตรงคือ180องศาตรงนี้คือ180องศา x มันคือรูปไหน x มันคือรูปนี้เนาะ นี่ค่าของ x มันคือ45กับอะไรกับ180รวมกันโอเคไหมครับ นี่ค่าของ x เนี่ย เพราะมันวาดทับ งั้น x เท่ากับอะไรครับ
X กับ180บวก45
X เท่ากับ180บวก45เท่ากับ225ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค อีกข้อหนึ่งข้อ6
ข้อนี้ Krutim Chanel ถึงต้องทำลูกศรแบบนี้ด้วยให้มันเอียงไปเอียงมา
เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่เขียนครับก็เลยเอามาเขียนข้างนอกให้เขาก็บอกว่ามุมนี้คือ35นะ ไม่มีพื้นที่เขียนเขาบอกว่ามุมนี้คือ35เราลากต่อเติมออกมาไหมต่อเติมออกมา ให้มันเกิดเส้นขนาน แล้วก็เห็นเส้นตัดได้ชัดเจน นะครับ ตรงนี้มีค่าเท่ากับ x ใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นอะไรมุมคู่สมในเนาะ หรืออย่างนี้ก็ได้มีค่าเท่ากับ x หมดเลย ดังนั้นรู้แล้วเห็นไหมกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมเสร็จเราแล้วเห็นไหมเสร็จแล้ว เนี่ย มุมภายนอกที่ต่อเติมออกไปของรูปสามเหลี่ยมจะเท่ากับมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามรวมกัน ดังนั้นก็เป็นอะไรเป็น x เท่ากับอะไรครับ เดี๋ยวก่อน x บวก20เท่ากับ35ใช่ไหมครับ x มุม x บวก20เท่ากับ35ดังนั้น x เท่ากับอะไร35ลบ20 x เท่ากับ15โอเคไหมครับ
ครับ ที่เหลือจะจำได้
อีกข้อก็ได้ ต่อไปเส้นขนานตรงไหนเส้นขนานตรงนี้
พวกข้อพวกนี้มันง่ายกว่าข้อก่อน
อันนั้นมันมีเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้เรียนไอ้นี่อีก ไม่ใช่เดี๋ยวไอ้วันศุกร์เรียนระบบสมการให้คล่องนะ สมการตัวแปรเดียวพอได้แล้วต่อไปต้องเรียนสมการ2ตัวแปร3ตัวแปรด้วย
แล้วยากแล้วยากไหมอะ
ต่อไปครับ ยากนี่แต่เราจะได้ตรงนี้เท่ากันเพราะว่าอะไรเป็นมุมแย้งเห็นไหมครับ อันนี้เป็น50เห็นไหมครับมุมแย้งเท่ากัน
สามเหลี่ยมแล้ว
ตอนนี้เป็นเส้นทางสามเหลี่ยมแล้วแสดงว่า50บวก40บวก x เท่ากับ180ใช่ไหม
ครับ
พี่มาเอาแมสแป๊บนึงจะเดินไปซื้อข้าวเอาข้าวอะไร
ข้อไหน
ก็เดินไปเรื่อยๆอ่ะร้านไหนเปิดก็จะซื้อมากิน
เอาแม่ด้วยกันนี่นะ
ฮะ
ไม่มีหมดแล้ว
อ๋อ พี่เห็นแมสบ้างไหมคะ
หมดแล้ว
แล้วพี่กินข้าวอะไรเปล่า
เดี๋ยวไลน์ไปนี่อัดอยู่ นะครับเป็นอะไรเป็นอะไรครับ50 50บวก40บวก x เท่ากับ180ใช่ไหมครับ นั้นก็เป็นอะไร x เท่ากับอะไร180ลบ50ลบ40งั้น x เท่ากับอะไร x เท่ากับ90โอเคไหมครับ
รอให้คุณดิมขอเวลาให้ปากกา